ชายคนนี้เขาทำช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากถึง 2 ล้านคน และเขาก็ได้บอกเล่าข้อเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับบาหลีเกาะในอินโดนีเซีย ซึ่งเขาเนี่ยก็อาศัยอยู่ในบาหลีด้วยนะครับ และเขาก็จะแบ่งเป็น 6 หัวข้อ โดยมีเรื่องค่าใช้จ่าย อาหาร ความสวยงาม ความสนุก ความปลอดภัย แล้วที่ไหนจะดีกว่ากันในความคิดของเขา พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โดยในตอนแรกเขาก็จะบอกเล่าเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเปรียบเทียบประเทศไทยกับบาหลี ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด 7 หัวข้อนะครับ และเขาก็ได้พูดว่าถ้าถามถึงเรื่องขนาดเนี่ย คือด้วยที่บาหลีมันเป็นแค่เกาะเกาะหนึ่งในอินโดนีเซีย แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันคือทั้งประเทศที่เป็นแผ่นดินขนาดมหึมา และคุณก็จะได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีความหลากหลายกว่ามาก ไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายของกรุงเทพ ธรรมชาติที่เชียงใหม่ หรือว่าจะเป็นชายหาดต่างๆ ซึ่งที่บาหลีเนี่ยมันก็มีสิ่งสวยงามมากมายเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าชายหาด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่แค่ในบาหลี ต่อมาก็เข้าสู่ประเด็นเปรียบเทียบ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของราคานะครับ โดยเริ่มที่ราคาอาหารก่อน โดยเขาบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยผมว่าทั้งสองที่มันก็มีราคาพอๆกันเลย ถ้าคุณไปร้านอาหารท้องถิ่นเนี่ยคุณจะจ่ายแค่ประมาณ 1-2 ดอลลาร์ แล้วอาหารมันก็ดีมากๆ แต่ถ้าหากคุณไปร้านอาหารที่มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวเช่นร้านกาแฟหรูๆเนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายถึง 5-8 ดอลลาร์เลย นี่คือเรื่องของราคาอาหาร ส่วนเรื่องของราคาที่พักเนี่ยผมว่าบาหลีมันดูแพงกว่านิดหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้บาหลีกำลังมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนที่พักอาศัยอยู่จำนวนมาก เลยทำให้ราคาที่พักต่างๆเนี่ยพุ่งขึ้นเยอะเลย แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างถูกกว่านิดหน่อย มันจะทำให้คุณประหยัดเงินถึง 25% และก็มาที่ราคาด้านความบันเทิง ก็มีราคาที่ใกล้กันมาก ต่อมาก็เป็นราคาของการขนส่ง โดยที่บาหลีเนี่ยจะถูกกว่าประเทศไทยมาก คุณอาจจะเดินทางโดยไปไหนมาไหนด้วยเงินแค่ 30-40 ดอลต่อวันด้วยรถขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นรถขนาดเล็กเนี่ยมันแค่ 3.5 ดอลลาร์ต่อวันเองนะ แต่ถ้าที่ไทยเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไว้ว่าไทย มันคือประเทศที่มีแผ่นดินกว้างใหญ่กว่าบาหลีมาก แล้วถ้าคุณวางแผนว่าจะไปเที่ยวทั่วประเทศเนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายเงินเป็นร้อยๆดอลลาร์เลย ทั้งค่าเครื่องบิน รถยนต์ มอไซค์ รถเมล์ รถไฟฟ้า แต่ถ้าเทียบแค่ในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะพอๆกับบาหลีนะ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมา ซึ่งค่าแท็กซี่เนี่ยมันจะแพงขึ้นถึง 3-4 เท่าเลย และคุณก็จะลำบากมาก โดยรวมแล้วเรื่องนี้ผมขอให้บาหลีนำไปก่อนที่ 1-0 คะแนน ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ 2 เรามาคุยกันว่าที่ไหนปลอดภัยที่สุด เอาจริงเรื่องนี้ผมตัดสินง่ายมากเลยนะ ผมขอยกให้บาหลีเลย เพราะว่าที่บาหลีเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมเคยไป แล้วมันก็ปลอดภัยมากๆ คุณสามารถขับรถขึ้นเหนือลงใต้อย่างไม่ต้องกังวล แล้วถ้าเกิดรถของคุณพังเนี่ย ชาวบ้านแถวนั้นก็จะมาช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่ต้องเอาเงินให้ด้วย ผมน่ารู้สึกรักคนบนเกาะนี้มากเลย แต่ที่ประเทศไทยเนี่ยผมเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัย คือที่นี่มันค่อนข้างวุ่นวายมากเลยนะ โอเค บาหลีขึ้นนำไปที่2-0 คะแนน แล้วก็มาที่เรื่องต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอาหาร เอาจริงๆเรื่องนี้ผมก็ตัดสินได้ง่ายๆเหมือนกันนะ และผู้ชนะก็ได้แก่ประเทศไทยแน่นอน คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นดินแดนแห่งอาหารจริงๆ ที่นี่มันไม่ได้มีแค่ของเผ็ดนะ คืออาหารที่นี่มันทำให้ผมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย ผมคิดว่ามีเพียงแค่ 2-3 ประเทศบนโลกเท่านั้นแหละที่จะสู้กับไทยเรื่องอาหารได้ อาหารของพวกเขาเนี่ยมันอยู่อีกหนึ่งระดับ และมันก็มีหลากหลายมาก ทั้งของหวาน ของคาว คือถ้าคุณอยากจะมาไทย โดยที่คุณอยากจะมาลองอาหารไทยเนี่ย คุณจะมีความสุขอย่างแน่นอน แต่เรื่องอาหารที่บาหลี เรื่องนี้มันไม่ค่อยโด่งดังในระดับนานาชาตินะ แต่ผมว่ามันก็อร่อยมากเหมือนกัน และราคาก็ถูกมาก แต่ถ้าเกิดจะเทียบกับไทยแล้วเนี่ย เรื่องนี้ประเทศไทยชนะแบบขาดลอยเลย ไทยตีตื้อขึ้นมา1-2 คะแนน แล้วเรื่องต่อไปนั่นก็คือความงดงามของธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมจะแนะนำคุณเนี่ย ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยแม่งโคตรสวยเลย และที่นั่นก็คืออ่าวมาหยาของประเทศไทย คือที่นี่มันเป็นชายหาดที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยไปชายหาดมาเลย มันไม่มีอะไรจะดีกว่านี้อีกแล้ว มันงดงามจริงๆ และนอกจากชายหาดแล้ว มันก็ยังมีธรรมชาติกับป่าเขามากมาย จนไปถึงกับความวุ่นวายของกรุงเทพ แล้วก็ความงดงามของอ่าวมาหยา แต่ถ้าคุณจะมาเนี่ย คุณต้องเสียค่าเดินทางเยอะพอสมควรเลยนะ แต่เชื่อผมเถอะว่ามันจะคุ้มแน่นอน ส่วนที่บาหลี ความงามส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากน้ำตก หน้าผา หรือว่าจะเป็นนาข้าว แต่เรื่องเนี้ยก็ต้องยกให้ประเทศไทยจริงๆ คือที่ไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่ใหญ่ และก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามซ่อนอยู่มากมาย ผมอยากจะแนะนำอ่าวมาหยามากเลยนะ ว่าถ้าใครไม่เคยมาเนี่ย คุณควรลองมาสักครั้ง เพราะผมคิดว่านี่คือหนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดในโลกเลย เรื่องนี้ผมขอยกให้ประเทศไทย ตีเสมอ2-2 แล้วก็มากันที่เรื่องต่อไป ซึ่งเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ เพราะว่าความสนุกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ ธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่แตกต่างหรือว่าอาหาร ซึ่งเรื่องความสนุกเนี่ยผมขอให้ทั้งสองที่เลยนะ เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าความสนุกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และผมเนี่ยก็ได้เพลิดเพลินกับอะไรหลาย ๆ อย่างจากทั้งสองที่เลยนะ คือถ้าคุณชอบผจญภัยเนี่ยคุณก็อาจจะเลือกที่ประเทศไทย ส่วนถ้าใครชอบความสะดวกสบายเนี่ยก็อาจจะเลือกบาหลี และมันก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมทั้งสองที่เลย ตอนนี้คะแนนเสมออยู่ที่3-3 โอ้ คะแนนมาเสมอกันอะเราจะทำยังไงดีนะ ใช่แล้ว ผมก็คงต้องเลือกสินะ และถ้าถามว่าผมจะเลือกที่ไหนเนี่ยคำตอบของผมก็คือประเทศไทย อ้าว แล้วถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงเลือกอาศัยอยู่ในบาหลีล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าบาหลีเนี่ยมันก็เหมือนกับบ้านนะ มันคือที่พักผ่อน แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าหาสิ่งที่แตกต่างจากการเดินทางของคุณเนี่ย ผมขอแนะนำประเทศไทย เพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยคุณจะได้เจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันเป็นการผจญภัย การได้สำรวจสิ่งใหม่ๆ พร้อมกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง แล้วเรื่องนี้เองก็เป็นเหตุผลที่ผมได้เริ่มทำช่องด้วยนะ สรุปการท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลา 8 เดือน ประเทศที่ชนะได้แก่ ประเทศไทย ชนะบาหลีไปที่4-3 คะแนน โดยแบ่งเป็นหัวข้อ อาหาร ความงดงาม ความสนุก และที่ที่ผมเลือกประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนเป็นสถานที่ที่เปิดทางให้ผมจริงๆ